สวัสดีครับ วันอันนี้ก็ตันไดลี่กับน้อง ก็ตันไดลี่อีกันหลายคนกันเยอะๆนะครับ
วันนี้น้องธัญจะมาทำอะไรคะ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวเพื่อนๆว่าตอนนู้นตอน ตอนเรากินอินขนมไปแล้วเราต้องเปล่งฟันว่าเรากินขนม ผมอมเร็วไม่เปล่งฟันแต่ไม่เป็นโลปุ
โอเคอาจจะสอนเพื่อนๆยังไงเริ่มเลยค่ะ
เราต้อง เปิดปาที่ เราต้องเปิดปาตารามแล้วเราต้องออกสลาม ออกมา
อันไหนฟัน อันไหนฟันอยู่ไหนลูก
ปันอยู่นี่นะเปิดปันโอ
อ๋อแล้วแล้วสลามคืออะไร
สลามกี ลูกอม
ลูกอมหรือว่าขนมใช่ไหมคะ
ครับขนม
เอาเวลากินแล้วเป็นยังไงนะเวลาเรา
มัน มันอันเป็นอินขนมที่เหนียวเหนียว
อ๋อ ไหนลองดูสิคะเวลาเราเคี้ยวในปากแล้วมันเป็นยังไงนะคะ
เย็นเอาไว้เต็มโกนเอาไว้เต็มโกนครับ
อ๋อ
แล้วก็อันนี้เต็มเต็ม
โอ้ นั่นกินเยอะขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ใช่เพราะว่าปากเรากว้างมากเลย
อ๋อ ปากกว้างเลยต้องกินเยอะๆใช่ไหมคะอ๋อแล้วเป็นยังไงคะเวลาเคี้ยวเคี้ยวยังไงนะ
เรา เคี้ยวแล้วเราก็เปิดปากแล้วเราก็เคี้ยวอีก เคี้ยว ไม่นี้นะครับเดี๋ยวเราเคี้ยวเคี้ยว เคี้ยวเคี้ยว
โอ้เคี้ยวเสร็จแล้วเป็นยังไงอีกคะ
เคี้ยวโบกเคี้ยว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 หนึ่งเคี้ยวสองเคี้ยวสามเคี้ยวสี่เคี้ยวห้าเคี้ยวหกเคี้ยวเจ็ดเคี้ยวแปดเคี้ยวเก้าเคี้ยวสิบเดี๋ยวจะไม่ขนมเราแต่เราไม่แบ่งปันมันป้อนเราอยู่นานนะ หนึ่งสองสามสี่แปดเก้าสิบเดี๋ยวเอวเอวบันเราก็ปลูกขึ้นมาเลย
อ๋อ ฟันจะผุเลยเหรอคะ
มันจะปลูกขนมแต่บนบนเต้กำลังอยู่ข้างข้างในอยู่นะ
อืม เพราะฉะนั้นเราต้องทำยังไงคะ
เวลาเรากิน อินอินกับอินเจ็ดเวลาเรากินขนมเจ็ดเราก็ต้องแบ่งปันนะครับปันเลี้ยงเลย
โอเค ฟันเหลืองเลยใช่ไหมโอเคครับ งั้นไหนลองไปแปรงฟันให้เพื่อนๆดูกันดีกว่าค่ะ
เราต้องไปแบ่งปันกันเลยนะครับ
มาเลยค่ะ อันนี้กำลังจะทำอะไรคะ
กำลังจะทำ กำลังตาเปงปันอยู่ครับ
โอเคค่ะ งั้นเชิญเลยค่ะ ต้องทำยังไงบ้างคะ ขั้นตอนการแปรงฟัน
ต้องเอาเปงแล้วก็ยาสีฟัน
อ่า
แล้วเราก็เปิดฝาออกมา ปิดไม่ปิด แล้วเราก็เปง
ยาสีฟันใส่เยอะได้ไหมคะ
ไม่ได้
อ๋อ ปิดฝาหรือยังคะ
ยังเดี๋ยว ปิดแล้วครับ
โอเค เก็บเลยครับ
แล้วเราก็เปรงฟัน
ค่ะ เอาไหนแปรงฟันให้คุณแม่ดูสิคะ แปรงให้เพื่อนๆดูด้วย เราต้องแปรงให้ยังไงคะ
มันไม่ปุเลย
อ๋อ แปรงให้สะอาดเลยใช่ไหมคะ ใช่ไหมลูก
ไม่แล้ว
อ๋อ ต้องแปรงทั้งข้างนอกข้างในเลยเหรอคะ
เพราะต้องเป็นข้างนอกข้างในเพราะว่าเราต้องให้ฟันสะอาด
อ๋อ เสร็จหรือยังคะ เสร็จหรือยังคะลูก
เสร็จแล้ว
อืม
ตอนน้องคือ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าสิบ แล้วเราก็ไป เก็บ เราก็ทำยังไงต่อ
บ้วนปากหรือยังคะ
ยัง
อ่า
อันนี้มันใส่แก้วใหญ่ แล้วเราก็ใส่น้ำ ปล่อยเขา มันเค็ม
อ๋อ เวลาบ้วนปากต้องกลั้วปากยังไงคะ
ว่าปาก
อืม กลั้วปากบ้วนปาก โอเค เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
หนึ่งรอบเลย
อ๋อ ต้องแล้วเราต้องกลั้วปากกี่ครั้งคะ
สามรอบ
สามครั้งเหรอคะ
มันสะอาดเลย
ไหนดูสิคะ ว้าว เก่งมากเลย แล้วฟันน้องทันล่ะคะ อุ้ยสะอาดเหมือนกันเลยค่ะ ว้าว เก่งมากเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องยังไงคะ น้องทันหันมาบอกเพื่อนๆหน่อยค่ะ
เวลาเปื้อนเปี้ยนกินขนมเปื้อนเปี้ยนต้องเบ่งฟัน
ครับ
ปาก
โอเค บ๊ายบายเพื่อนๆหน่อยค่ะ
บายบาย
เอาหันมาทางนี้สิลูก ลูกขา ลูกขาหันมาทางนี้ก่อน
บายบาย